สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาพี่ชาลีมาที่พี่โอลาเต้เขาค้อเนาะเพชรบูรณ์วันนี้โชคดีมาก อากาศเย็นมาก ฝนตกปรอยปรอยดูท้องฟ้าดูวิวก่อน โอ้โห bye bye หน่อย bye bye เพื่อนๆหน่อย โอ้โห
อ้าวป้าเมย์ไปไหนนะ
ดูวิวสิ ดูดิ ได้นั่งได้ ตรงนั้นมีห้องพักด้วย คืนละ10,000ไปเลย ไป ระวังนะครับ เชิญเลยครับ
ฝั่งเราได้ด้านในได้เลยนะคะ
ขอบคุณครับไปลูกเดินไปเลย
ก็คือนี่
โอ้โห
อะไรนะเป็นแบบโคบู
มีมากระลองด้วย มีเค้ก ว้าว มีเค้กสวยมากๆเลยค่ะ เค้กสายรุ้ง พี่จะมากินเค้กเหรอครับ โอ้ สั่งเค้กไปยัง
ไหนน้องสั่งอันไหน
สั่งอันไหนไหนให้เพื่อนๆดูหน่อย โอ้ อันนี้คือช็อกโกแลตอะไรอ่ะ เราเลือกเค้กเรียบร้อยแล้ว ต้องรอคิวนะครับ โอเค ไหน เราได้คิวที่เท่าไหร่302ปาเราไปนั่งก่อน เดี๋ยวพอเครื่องนี้มันดังใช่ไหม เราก็จะมาเอาเค้กแล้วก็เอาเครื่องดื่ม โอเคไหมคะไปเราไปชมวิวกันก่อน ตอนนี้เราไปชมวิวกันก่อน ดังยัง ยังไม่ดังเลย รอก่อน รอคิวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมันดังแล้วเดี๋ยวเราไปเอาเค้กกันนะคะ อดใจรอแป๊บหนึ่ง
ได้เดี๋ยว
อุ้ย เค้กได้แล้วพี่ชา
ไปเอามามีไปเอามา
ไปเค้กได้แล้วนะ เดี๋ยวพี่ชา เดี๋ยวมันมีไปเอาให้พี่ชาเองนะ พี่ชารอนี่นะครับ โอเค
เชิญบอกดิเชิญ
โอเค ไปป้าเมย์เดี๋ยวป้ามีไปกับป้าเมย์
เชิญบอกดิเชิญ
ได้แล้วค่ะ
มาเลยตามเลย เด็กกำลังจะเดินไปเอาเค้ก งอแงเพราะว่า ใช่ รอคิว
ให้
แก้วเหรอ
สองแก้วสองแก้ว
สองแก้ว เอาให้พี่เขาเลย
ขอบคุณครับ
โอเค ไปเลย หยิบเลยครับผม ไหวไหม รีวิวดูซิว่าเค้กอร่อยหรือเปล่า อันนั้นอะไรมากระลองอ่ะลองแกะออกมา
มันก็ลองแรง
ลองแกะออกมากินสิ
โอ
หยิบมาเล้ ย อันนั้นรสอะไร อันนั้นรสสตรอเบอรี่
กินทีละอันก่อน
อ่ะ ชิม เอาแมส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  อ่ะ
ติดไหม
อุ้ย
อร่อยไหมต้องซื้อกลับไหมเนี่ย
อร่อยปะ
เนาะเดี๋ยวซื้อกลับให้
ไหนป้อนมีหน่อย ป้อนมีกินหน่อย อร่อยจริงก็แหละป๊าป๊า
ต้องซื้อกลับบ้านไหม
ป๊าป๊าให้ชิมป๊าชิม อ่ะรอเก็บไปกิน
ฝนตกฝนตกฝนตก
ฝนตกอ่ะ
เข้าข้างในก่อน
รสส้มก่อน
นี่ชาไทยอันเนี้ย
ยัมมี่ไหมหมด อร่อย ไป
ก็เด
กลับโรงแรมกัน
กับเอีย
มีกิจกรรมให้เล่นเยอะแยะเลย พี่ชาลี
พี่อยู่ข้างบน
บาย โอเค ก่อน
กดแชร์ subscribe
ตอนนี้พี่ชาลีอยู่ที่
ภูแก้ว
ภูแก้วรีสอร์ท
สีสด
and Adventure นะคะ นี่เรามาดูวิวกัน
อยู่ต้นกล้วยนะครับ
เดี๋ยวในโรงแรมเนี่ยมันจะมีอะไรนะพี่ชา
ของเรียนด้วย
ใช่มีของเล่นมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวพี่ชาลีจะพาเพื่อนๆไปเล่นเนาะใช่ไหมตอนนี้พาเพื่อนๆไปดูห้องพักก่อนเดินนำทางเลย ไหนไปดูห้องข้างล่างก่อนห้องแรกบรรยากาศนะคะภายในห้องวันนี้ป้าเมย์มาด้วยพี่ชามาดูเร็ว อันนี้ในห้องที่หนึ่งนี่บรรยากาศ ห้องน้ำแยกออกมาตรงนี้อ่ะไปมันจะเป็นบ้านสองชั้นนะคะ
ไปดูข้างบนต่อ มาด้วยเหรอลูก มาเลยจับราวบันไดให้อภิพาขึ้นมา ตกไปนี่ตุ๊บเลยเนี่ยต้องมีผู้ใหญ่พาเด็กขึ้นนะเนี่ยอันนี้เป็นห้องน้ำชั้นสองก็ไม่มีอะไรครับ นี่ห้องนอน สบายสบาย สบายสบายชิคชิค อภิชามาขึ้นมา ว้าวเย็นสบายไหม
ได้ไหม
หัวปกได้เลยเนี่ยโดดอ่ะ
อย่ากระโดด
มิวมิวยืด
นี่หมอ
นี่เหรอไปลงข้างล่างกัน
ลงไป
ไปเลย
ติว
ก่อน
กดแชร์ subscribe
ตอนนี้เราอยู่ที่โซน adventure ของภูแก้วแล้วนะคะเรามาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างแล้วพี่ชาลีจะเล่นอะไรได้บ้างแล้วพี่ชาลีจะกลัวอะไรบ้าง
ไม่กลัว
ไม่กลัว
กิจกรรมด่านแรกของเราเป็นอะไรเอ่ยด่านแรกของเราคืออะไร มอเตอร์ไซค์จิ๋ว
ล้มลง
เอาไปเลย โอ้โหยืนยืนยืน
ไปไป
เอาบิงไบค์เหรออ๋อ เอาเลี้ยวมาเลี้ยวมาโอ้โห เอาไปเลยเอาไปอีกรอบนึงไปอีกรอบนึง
ขับเร็วๆเร็วๆหน่อย
ไป
อย่าปล่อยมือนะลูกจับไว้
ไม่ยากไม่ยาก
ไม่ยาก ขี้โม้จริงๆ
ไม่ยากก็ต้องโดนดูดีๆ
ต้นไม้
ต้นไม้ อ่ะค่อยๆก้าวนะ
ตอนขาด
ใช่แล้วทางขาด
ไปเองดิลูก
เอากลัวกลัวกลัว
ไปกับพี่ไปกับพี่ ถ้าเดินบนเชือกไม่ได้ก็เดินบนตาข่ายลูก เออนั่นแหละไปเถอะ
ใจเย็นๆ
จับสองข้างนะครับ
อุ้ย ทำไงอ่ะ อุ้ย
พี่ชายเดินบนตาข่ายเลยลูกเดินไปเลย
นั่นแหละเดินเลยลูกเดินเลย
เดินเหมือนพี่อ่ะดูดิ
ค่อยๆ กลัวไหม
แต่ขอมีคนนำหน่อย
ไป โอ้โห ฮึบ ตุ้มเอามาเลย เอาไปเตรียมตัว1 2ไป ว้าวจับให้แข็ง <laughs> กลัวปะ ไม่กลัวเหรอ จะมายัง
ไปเลย
พี่ชาพร้อมไหมลูก
พร้อมแล้ว
รอก่อนนะ
เห็นทำดู
เออ <laughs> อ้ายพี่ แม่ แม่อย่าดัง ก่อน
กดแชร์ subscribe
อะไรกินอาหารเช้าใช่ไหม ไปดูปลาคาร์ฟข้างหน้าดีกว่า ไปดูดิปลาคาร์ฟไหนหน้าตัวโตๆ
โตโตโต
ไหนนำทางมีไป
โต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  โตโตโต
ไปเลยนำทางไปสิอุ้ยเย็นไหม บอกเพื่อนๆที่อากาศเย็นไหมคะ
กระดิ่ง
เย็นมากวันนี้ที่เขาค้ออากาศเย็นมากลมพัดด้วยใช่ไหมพับ
รถมา
ใช่รถรอแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปร้านกาแฟกับรถนี่ของโรงแรมตอนนี้เรามาดูปลาก่อนเร็ว เร็วโอ้โห พี่ชานี่
ปลา
ปลาฟิต อันนี้เขาเรียกปลาอะไรลูก ปลาอะไร
ปลาครับ
ใช่ปลาครับเก่งมากๆครับขึ้นรถเราจะไปกินกาแฟใช่ไหม
กินแช
ร้านกาแฟข้างบนของรีสอร์ทภูผาแก้ว
ภูเขา
ไม่ใช่ภูแก้ว <laughs> ไปเลยไปเลย นี่คือรถบริการของ โรงแรมใช่ไหม ไปเลย
เรา จีบู
นั่งดีๆนะเกาะให้ในเอาแล้วสีบู
เฮ้ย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 เอาแล้วเอาแล้วเกาะแน่นๆนะ
เกาะให้แน่นๆนะ
เกาะแน่นๆนะน้องนะ
ชอบไหมพี่ชา ไป กำลังนั่งรถขึ้นเขาไปชมวิวใช่ไหมลูก ใช่
มี
จ้ามีทำไม
บางอันปะ
อ๋อมีบ้านด้วยกำลังพาพี่ชาลีขึ้นภูเขา หมอมีเริ่มกลัวแล้วนะ เริ่มกลัวจริงๆนะ ป๊าป๊ากอดลูกไปนะ ไปแล้วนะ รถไปแล้วนะ พี่โอขึ้นเขาแล้วลูก เด็กๆต้องให้คุณพ่อคุณแม่จับนะ ไม่อย่างนั้นหล่นแน่นอนเลย เพราะมันเป็นรถอย่างนี้ แล้วมันสูงมากๆป่ะไปเลยป่ะ ลงเลยครับผม ไป
จับบันไดด้วยลงบันไดดีๆ โดด
ตึง
เอา
ลมเลยครับ ตึงเลยครับ
ไปลูก
คุณตกแล้ว
ฮะ
คุณตก
ฝนตกเหรอ ไม่ใช่เขารดน้ำต้นไม้ลูก
ยุนไม้
ใช่แล้ว โอ้สวยมากๆ เดินได้ไหมลูก ระหว่างทางสวยจริงๆ ไหนพี่ชายลียิ้มหวานหน่อย หันมาหามิ อ้าวโหหล่อจริงๆว่ะ ลูกใครนี่ เอาปะอุ้ยมีพระด้วยปะขึ้นปะ
ไป
ไปไหว้พระไปไปไป
โกโก้
ไปเลยสำรวจเลย
จะมีไหม
จริงจะมีบัตรนี้ด้วยนี่
ใช่แต่เขาไม่มา อุ้ยลมพัดมากดูสิ ว้าย ระวังลูกปลิวนะ ว้ายตายแล้ว ค่อยๆเดินลูกเดี๋ยวล้ม โอ้โหพี่ชาลีเขาคึกคืนมากเลย
โอ้พี่ชาละ
มีพระด้วยค่ะข้างบนนี้
บอกไว้
ขึ้นมาชมวิวนะคะ
โอ
ดูนะคะวิวค่ะ
้
โอ้วิวสวยมาก โอ้ลมพัดลมพัดโอ้โหลมพัดแรงมาก พัดแรง ดูนี่ดู โอ้ไม่ไหว สวัสดีครับ โอ้โหขอพรว่าอะไรครับ ขอให้น้องสอบได้ที่หนึ่งใช่ไหม โอ้
ไป
อะไรนะ
ด้วย
ขอเลโก้ด้วย โอเค ขออะไรขออะไร ขออะไร ขอเลโก้ป๊าขออะไร
ขอตังค์จะได้ซื้อเลโก้เยอะ
เออ
ไว้
ว้าวจุดชมวิว เรามาชมวิวกันนะลมแรงแล้ว มีไม่ไหวแล้วมีตั้งลมไม่ไหวแล้ว
น้องก้าวไปไหมลูก
พี่ชาไปนู่นนะคะปะ นี่มันเป็นอะไรนะ มันคล้ายๆรังนกเนาะ อ่ะตอนนี้เรามาเอาป้ายไม้ขอพรแล้วนะคะแล้วเขาก็จะให้เราเนี่ยเขียนขอพรด้านหลัง
ข้างหลัง
ใช่แล้วเราก็เอาไปแขวนข้างบนเดี๋ยวจะพาขึ้นไปเดี๋ยวเราจะเขียนขอพรกันก่อนนะคะให้โชว์เพื่อนๆหน่อยโชว์เพื่อนๆหน่อย โอเค เดินไปเลย
น้องจะไปไหนลูก ไปเขียน
ไหว้พระ
ไปไหว้พระเหรอ
ไว้พระเอ้ยเรากำลังเดินเอาป้ายไม้ขอพรไปแขวนนะคะ
ตะดาน ไป ไป นี่เขาเมรอฝั่งนู้นนะลูก
จะขอว่าอะไรดีนะ ป้าสิป้าเขียนว่าอะไร ป้าขอพรว่าอะไรคะ
น้องมาของน้องมา
ไหน
น้องมาเขียนตรงนี้น้องมาเขียนตรงนี้
วันนี้หวยออกน้องชาลีถูกหวยนะครับ
อันนี้ของป๊าป๊าอ่ะอันนี้ของน้องพี่ชาลีดูดิ
น้องชาลีเสร็จแล้ว
ไหนดู โอ้ขอพรนะอ๋อพี่พรพี่ชาลีเหรอขออะไร
เขียนชื่อน้อง
อ๋อขออะไรลูก ขอพรขอพระว่าอะไรลูกที่เขียนเนี่ยเขียนว่าอะไรลูก ตาดานเขียนเรียบร้อยแล้ว
ของป้าวันนี้ 2 ทับ5/65วันนี้หวยออกให้น้องชาลีถูกหวยนะครับ
ไหนของพี่ชาลีอ่ะ ของพี่ชาลีอยู่ไหน
รถแข่ง
ตาดานเอาไปเลยเอาไปแขวนกันแขวนตรงไหนก็ได้
อยากแขวนตรงไหนแขวนเลยลูก
อ่ะไปพี่ชาจะแขวนตรงไหนลูก
อยากแขวนตรงไหนครับ
เอาแขวนเลยพี่ชา
ป้าแขวนตรงนี้ดีกว่า เฮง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 
เอาไปพี่ชาต่อเลย โอเค
ขอพรว่าอะไร
ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงรอดโควิดนะคะเพราะว่า
ไม่อยากให้ใครติดโควิดนะครับ
ไม่อยากให้ใครติดโควิดเลยพี่ชาลีก็จะไปโรงเรียนแล้วขอให้รอด ทุกคนบ๊ายบาย
กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณใช้
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับด้วย